ของจริง
นี่ เนี่ย กำแพงตรงนั้นเหรอ
รอยสักยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อเดี๋ยวไม่เท่เหรอเดี๋ยวไม่เท่เหรอ
<laughs> รอย ไม่ใช่เดี๋ยวคนจำไม่ได้
รอยสักมันต้องกี่นาทีอะ
<laughs> หยอก โอ้โหไม่รู้เหมือนกันเลย
ลองได้ เนี่ยระหว่างลองและรอยสักขึ้นเท่เดียว ค่อยๆขึ้น
อ่ามันจะเป็นอาคมแล้วนะ
ขึ้นทีละอะไรอ่ะพี่
ได้ครับงั้นไม่เป็นไรฮะ อ๋อโทษทีครับลืมกีตาร์
อย่าฝืนตัวเองให้ทนได้นานกว่านี้ อยากปิดตาตัวเองแล้วมองว่าเธอแสนดี กับบางคนที่เธอนั้นมีในใจเก็บเอาไว้เมื่อนาน ในคนดีฉันรู้ ทุกเรื่องราว อย่าฝืนมันเลยถ้าเธอต้องพูดว่ารัก เบื่อเธอคำเดิมๆที่รั้งไม่ให้ฉัน ไป บอกตัวเองมานานว่าควรจะพอก็ไม่รู้ต้องรอไปถึงเมื่อไรนี่ฉันจะขาดใจ แล้วเธอ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป
เฮียหลอน หลอน เฮียหลอนสัตว์ <laughs> หลอนอยู่นะ
เห็นฉันเป็นอะไร
เย้
ตอนนี้ ของตายที่ยังหายใจไม่มีค่าเลยหรือไง อยากจะทิ้งทำไมต้องเก็บไว้ ฉันไม่มีค่าแล้วจะรั้งไว้ทำไม บอกว่ารักฉันยิ่งดูโง่กว่าเดิม ก็มีแค่ใจที่ไร้ค่า รักที่เธอบอกเป็นแค่คำหลอกลวงไม่มีความหมายอะไร แล้ว นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป เห็นฉันเป็นอะไร ตอนนี้ ตอนนี้ ของตายที่ยังหายใจไม่มีค่าเลยหรือไง อยากจะทิ้งทำไมต้องเก็บไว้ ฉันไม่มีค่าแล้วจะรั้งไว้ทำไม บอกว่ารักฉันยิ่งดูโง่กว่าเดิม บอกว่ารักฉันยิ่งดูโง่ กว่าเดิม
โอ้โฮ
คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าไอ้เหี้ยแล้ว กูจะร้องไปทำไมถ้ามึงร้องดีขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
เหี้ยดีชิบหายอ่ะ
โอ้โฮ ใช่
<laughs> ขอบคุณครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยอมเลยยอมยอมจริงยอมจริง
พี่จ๋าเขาแต่งเพลงเองด้วยนะคะ
ขายเก่งเดี๋ยวฮัลโหล
แน่นอน
ขายไม่เท่าไหร่ร้องไหวใช่ไหมคือสูงขนาดเนี้ย
อ๋อสบายครับสบายครับผมร้องแบบนี้ทุกวันครับพี่
อ๋อเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยว ลองถามสภาเห็นเขาคุยๆอยู่ว่าจะมีเปิดไอ้พวกแบบเนี้ย คนที่ร้องเพลงคนที่แสดงคนที่อะไรเงี้ยเขาจะมีอยู่นะ
อืม
อืมครับ
พอรู้เรื่องบ้างยัง
เออเห็นเขาจะทำ KK Entertainment อะไรก็ไม่รู้อะครับใช่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
จะลองเขาประกาศดูว่าพี่ไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มกันเมื่อไหร่ยังไง
งั้นไหนๆก็ผมขอขายเพลงตัวเองสักเพลงได้ไหมครับ
ได้ดิได้ดิเอาเลย
ได้เลย
แต่เพลงนี้ไม่เคยปล่อยนะครับเพิ่งแต่งแล้ว
แต่งแล้วเก็บเหรอ
ทำแต่งแล้วเก็บครับยังไม่มี
อ่านไว้เหรออ่านไว้
ยังไม่มีแผนที่จะทำเพราะแบบอยากถ้าทำจริงๆก็อยากออกมาดีตอนนี้ยังไม่มีงบอะไรเงี้ยครับก็เลยลองฟังดูก่อนเผื่อบางคนชอบผมจะ
เออ อ๋อ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเพลงพี่ก็ยังไม่ได้ทำ
ได้ไป ทำ
MV เลยเพราะว่าไม่มีงบเหมือนกัน
<chuckles>
มองไปที่เธอก็เจอแต่ความไม่ชัดเจน เธอทำเหมือนว่าฉันไม่เสียใจแต่เธอก็ทำให้ฉันชอบเธอมากขึ้นทุกวันไม่ต่างกับเขาเลย เธอต้องเลือกสักทาง เพราะเธอเป็นแบบนี้ฉันก็เลยหลงแต่เธอยังมีเขาฉันเลยสับสนเพราะฉันนั้นก็คนเขานั้นก็คนแต่เธอไม่เลือกใครตัวฉันเลยต้องงงไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรือบุญกุศลที่ฉันได้พบเธอพอดูจากการกระทำที่ทำกับฉันมันเหมือนกับเขาเลยเธอต้องเลือกสักทางแต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาหรือตัวของเธอเองที่ทำให้เธอสับสนจนทำให้ใจของเธอนั้นโอนเอ็นเธอต้องเลือกสักทาง มองไปที่เธอก็เจอแต่ความไม่ชัดเจนเธอทำเหมือนว่าฉันไม่เสียใจแต่เธอก็ทำให้ฉันชอบเธอมากขึ้นทุกวันไม่ต่างกับเขาเลย เธอต้องเลือกสักทางมองไปที่เธอก็เจอแต่ความไม่ชัดเจน เธอทำเหมือนว่าฉันไม่เสียใจแต่เธอก็ทำให้ฉันชอบเธอมากขึ้นทุกวันไม่ต่างกับเขาเลย เธอต้องเลือกสักทาง เธอต้องเลือกสัก ทาง
แค่รอยสักมาพอดี
เพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่
เจอกับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับเขาน่ารักครับแต่เขาไม่ได้รักกับเราแค่คนเดียวเขาน่ารักกับทุกคน ก็เลยอยากถามเขาว่าเธอต้องเลือกสักทางนะ
เชี่ยดีอ่ะ
นะ
ไอ้ฟูเลือกไป
ดีปะ
เดี๋ยวนี้น้องสาวผม
อ๋อโทษ
จริง
น้องครับน้อง
ของจริง
จริงใช่ เดี๋ยว
ให้ส่งต่อ
ไม่ใช่
ส่งอะไรนะ
เสียงเมียเสียงเมีย
อะไร
นี่
บอสจะพูดอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปคุยกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
คือใช่เขาส่งให้พี่พาโบ cover ทับเขาใช่ไหมฮะ
นั่น
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
เจ็ด
ที่ประชุมต่อแล้วค่ะใช่ไหม โอเคแซมบ้าเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
พรุ่งนี้พี่มาหา
ได้ครับขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับ เจอกันนะทุกคน
เจอกันครับ
ค่ะคุณท่าน
พรุ่งนี้6 โมงเช้าไปก่อนบ๊าย
โอ้โห
ครับเจอกัน
เจอกันครับเจอกันครับบอส
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ